วันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์น้ำหน้าวัดกษัตรานะครับอยุธยานะครับ ก็ มาวันนี้นะครับสามสิบ กันยาสองห้าหกห้านะครับ น้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวนะครับ แล้วก็แรงมากนะครับหลายพื้นที่นะครับ ใน ส่วนของ สายน้ำหน้าวัดพระเมรุนะครับน้ำเข้าเต็มนะครับเริ่ม เข้าท่วมพื้นที่ชาวบ้านหลายจุดแล้วนะครับตามที่ ขี่ตะเวนดูนะครับ วัดแคนะครับฝั่งวัดแคนะครับ ฝั่ง ในส่วนของวัดเจ้าย่านะครับน้ำเข้าแล้วนะครับ คลองสะบัวนะครับเข้าแล้วนะครับประตูแห่งกาลเวลาเข้าแล้วนะครับ ก็เลยมาดูในส่วนของท่าน้ำวัดกษัตรานะครับ น้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวนะครับ แล้วก็ ผนังกั้นน้ำนะครับ barrier นะครับ กั้นในส่วนของ โบสถ์และวิหารนะครับ ก็คือปิดไปแล้วนะครับ มาอาทิตย์ก่อนก็ยังเดินมาให้อาหารปลาตรงศาลาข้างหน้าได้นะครับ ท่าน้ำนะครับตรงศาลานะครับ ตอนนี้ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบข้างนะครับท่วมหมดแล้วนะครับ ในส่วนของ นี่นะครับศาลาตรงนี้นะครับมาให้อาหารได้นะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็วันนี้น้ำเข้าไป ถึงในส่วนของ barrier แล้วนะครับ เรือขนส่งนะครับก็ยังมีประปรายนะครับแต่ไม่ได้มากเหมือนเดิมนะครับในส่วนของ เรือ ขนส่งสินค้านะครับเที่ยวเปล่านะครับน้ำนะครับเห็นไหมครับ แทบจะติดหลังคาอยู่แล้วนะครับสะพานนะครับระดับเรือนะครับเรือนะครับ ขึ้นเหนือระดับน้ำนะครับแทบจะติดสะพานข้ามอยู่แล้วนะครับหูเฉียดมากนะครับตามที่ดูนี่นะครับ ก็ ถ้าขึ้นอีกก็ต้องหยุดเดินเรือนะครับดูท่าแล้วนะครับก็คือไปในส่วนที่สูงที่สุดแล้วนะครับ สะพานข้ามระหว่างเกาะเมืองออกไปในส่วนของวัดชัยนะครับตรงนี้ออก วัดชัยแล้วก็วัดกษัตริย์นะครับ สะพานตรงนี้อยู่ตรงมองดูเรือนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นร้านอาหารมองดูเรือนะครับข้ามไปก็เลี้ยวซ้ายเป็นวัดชัยวนารามนะครับเลี้ยวขวาก็เป็นในส่วนของ วัดท่าการร้องนะครับใกล้สุดก็เป็นวัดกษัตรานะครับ ก็ข้ามไปในส่วนของวัดบางกระจะนะครับที่ เป็นสามแยกท่าน้ำนะครับระหว่าง วัดพนัญเชิงนะครับที่บรรจบระหว่าง แม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงป้อมเพชรนะครับก็ทางเข้าหลายๆจุดก็ท่วมแล้วนะครับ ก็ เรือลากนะครับตรงนี้น้ำไม่เชี่ยวนะครับใช้ เรือลากนำทางสองลำนะครับ เรือลำใหญ่นะครับปกติก็จะมีเรือลำเล็กบ้างนะครับใหญ่บ้างนะครับแต่ตอนนี้ใช้เรือใหญ่สองลำนะครับ ก็เป็นเที่ยวเปล่านะครับ ก็เรือจะสูงนะครับ เมื่อเทียบกับระดับน้ำนะครับ ตัวหลังคาเรือนะครับผิวเฉียดกับในส่วนของสะพานข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนี้เลยนะครับ ตรง มองดูเรือนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ น้ำค่อนข้างจะเชี่ยวนะครับ ก็ล้มก็ไปหลายจุดนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับอยุธยารอดไม่รอดนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ตอนนี้ก็คือ น้ำมาเต็มระดับนะครับ เชี่ยวมากนะครับ วันนี้โฟกัสที่ ท่าน้ำนะครับ หน้าวัดกษัตรานะครับ ค่อนข้างที่จะ หนักใจครับ ปีนี้รอดไม่รอดครับอยุธยา